ฬิกาที่เป็นเรือนทองคำนะแต่ ไอตัวเรือนมันจะยังไม่ใช่ทองนะฮะอันนี้เราก็จะเก็บไว้ฮะให้ลูกค้าเป็นออโต้ด้วยนะ ยี่ห้อผมอ่านว่าไม่รู้ผมอ่านถูกอ่านผิดนะมันเขียนว่า DO แล้วก็ XA Dosa Dosa อะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ครับตัวเรือนเนี่ยเช็คแล้วได้74 75และ76ประมาณนี้เพราะว่าชุบไว้อย่างดีชุบไว้หนาเป็นงานต่างประเทศคุณใส่อย่างเงี้ยสีไม่มีหลุดไม่มีลอกนะฮะเพราะว่ามันเป็นทองแล้วก็เคลือบทองไว้อีกทีหนึ่งอ่ะมันก็เลยมีการเวลาเช็คแบบเปิดผิวเมื่อมีความแตกต่างของระหว่างเปิดผิวแล้วก็ไม่เปิดผิวเช่นถ้าไม่เปิดผิวเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะสูงขึ้นนิดหน่อยเช่น77 76แต่เวลาพอเปิดผิวแล้วอาจจะเหลือ75เรือนเนี่ยผมเข้าใจว่ามันทำที่75แต่มันควรตอกที่75แต่อันนี้ไม่มีตอกไม่มีโลโก้อะไรเกี่ยวกับ75หรือไม่ได้บ่งบอกว่ามันคือทองคำเลยเมื่อกี้ประเมินเบื้องต้นอยู่ต้องเห็นเงิน 70,000 บาทท้าบอกจัดการเลยชั่งน้ำหนักก่อนหลอมครับ ขอร้องอย่างเดียวขอให้มันอยู่ที่74 75 28.36 กรัมไปหลอมกันครับ จะกลายเป็นของแท้หรือจะกลายเป็นของเล่นนะฮะ รอดแน่นอน 44 วิเมื่อกี้ระหว่างที่คุณพี่เขาไปหาข้อมูลมาเป็นรายการที่ถูกผลิตจากที่สวิตนะฮะประเทศสวิตแล้วก็จะไปดังกันในผลิตกันพวกนาฬิกาดำน้ำถูกต้องไหมฮะแต่อันนี้เป็นเรือนทองที่ไม่มีผลิตแล้วแล้วก็นานมากแล้วอ่ะ ถ้าใครมีความรู้เม้นต์มาเลยนะฮะ ลงมาได้เลยครับทัวร์ผมได้หลอมนาฬิกาวินเทจอีกเรือนแล้วครับตัวนี้ออกมาที่74ก็คือยังดีนะยังดียังสูงจุดชงจุดเชื่อมของลายที่เขาเป็นลายเมื่อกี้มันมีจุดเชื่อมฮะมันก็เป็นไปได้ที่จะดึงให้มาจาก75เหลือ74มาคิดเงินกันครับตอนแรกอยู่ที่28ก็ยังอยู่28นะอยู่28ตัวหลังหายไปเล็กน้อย น้ำหนักครับตอนนี้อยู่ 28.25 กรัม 54550 ราคาทองวันนี้ถือว่าสูงสุดแล้วนะ54550ครับเป็นตัวตั้งครับคูณด้วยตัวแปลงที่656แล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ออกมา74ถ้วนๆเลยคูณ 74% ครับผม กรัมละ 2,648 2648 คูณน้ำหนักที่ 28.25 กรัมนะ 74,806 บาท โดซ่านะโดซ่าได้ 70,000 จ้า